ครับมื้อนี้น้ำเชียจะ อ่า เจาะน้ำบาดาลเนาะพี่น้องเนาะไว้ใส่ซอยครับผมครับ มื้อนี้ เจาะน้ำบาดาลไว้ใส่ซอยครับผม
มองหันเพิ่นนั่นเฮ็ดไว้
สร้างเจาะเพิ่นนั่น อ่าเพิ่น หาจุดหาจุดอันเครื่องมือนะพี่น้องเนาะเพิ่นใส่เครื่องมือเลยก็ได้อยู่หม้องนี้แหละครับผม นี่
ตัวบ้าง
เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอันนี้เด้อครับผมทะเบียนรถเนาะพี่น้องเนาะ ทะเบียนรถ เครื่องเจาะน้ำครับผม เป็นตัวใดเพราะว่า แตะเก่าถ้ารถมาเฮียนน้ำเชี่ยนี่เลขจะออก เรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ครับ โอ้งามเลยครับผม แปดสามหนึ่งแปดครับพี่น้องเนาะ ตัดเด่นนี่เด้อครับผมแปดสาม สามหนึ่งแปดก็งามพี่น้องครับผมสามตัวนี่ ครับ พิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้องพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งครับผม
เขามาเขามาส่งเดี๋ยวเขามาส่งก๋วยเตี๋ยวมันที่หน่วยเลย
เจาะน้ำเพื่อได้ ใส่ประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะใส่ประโยชน์ ยาม น้ำประปาก็รู้สึกว่าจะ ลดลงเรื่อยๆครับพี่น้องครับผมครับน้ำประปาหมู่บ้านก็จะลดลงเรื่อยๆกันเลยต้องหาน้ำ จาก บาดาลนี่ครับพี่น้องเนาะเสริมเข้าไป ครับ นี่แหละครับ ทะเบียนรถ มาบ้านน้ำเชีย งวดที่ว่า เก้าสองกับเขาเด้อครับพี่น้องเนาะ ขนของมาบ้านน้ำเชียเที่ยวนั้นก็ เก้าสองตรงๆเลยครับผม ครับ
ได้ละ
สามหนึ่งแปดครับพี่น้องเนาะครับผม ไปเบิ่งเพิ่นเคียงไม้เคียงมือเพิ่นเนาะพี่น้องครับผม อุปกรณ์ เจาะบาดาลครับ นี่แหละครับผม ก็คือหัวก็สิเคยเห็นด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นได้หมองนี้ครับผม เป็นเครื่องมือ ตรวจหาน้ำครับผม เอา ขอให้น้ำได้น้ำใสน้ำ สะอาดเด้อครับผม ส่วนนี้ก็เป็น พระเจ้าเพิ่นมาวาง ระบบ ระบายน้ำครับพี่น้องเนาะทำแบบแบบใหม่ครับผม เอาหินมา ให้ เลี้ยงน้ำอยู่ในหินนี่ครับผม บ่ได้วางท่อครับผม เพิ่นก็มีไอเดียมา เนาะพี่น้องเนาะในการ ทำการระบายน้ำในหมู่บ้านครับผม ยาวไปหมดครับผม ไม่ต้องวางท่อครับพี่น้องเนาะขุดแล้วก็เอา หินเทลงไปครับพี่น้องครับ เป็นการ อ่า อ่าชุ่มน้ำอยู่ในท่อนี่ครับผมอยู่ในล่างนี่เลยครับพี่น้องเนาะ ครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็มาเบิ่งกันเนาะพี่น้องครับผมว่า เพิ่นจะเจาะได้จักเมตรครับผมครับ แต่ว่าเลขทะเบียนรถเพิ่นก็น่าสนใจเด้อครับพี่น้องครับผม สามหนึ่งแปดครับพี่น้องเนาะสามหนึ่งแปด เอาครับพี่น้องครับเหตุการณ์ที่สองก็คือ รถที่ว่าเพิ่นมา อ่าเทปูน ที่น้ำเชี่ยเฮ็ดครัวเนาะพี่น้องเนาะครับก็เลยเอาป้ายทะเบียนรถมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี คือกันครับผมครับเพราะว่า ก็เป็นที่ทราบกันดีเนาะพี่น้องเนาะว่าถ้า รถหรือว่า อ่าแก้ยังเขาเฮี้ยนจังซี่ครับผมอาจจะเป็นตัวเลขได้ก็เลยจะพาพี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่ง ทะเบียนรถอ่าผสมปูนนี่เด้อครับผมครับหลังจากที่ได้เห็นเลข รถทะเบียนของ อ่าเครื่องเจาะน้ำบาดาลเนาะพี่น้องเนาะครับผม วันนี้ก็จะเป็น รถแก้ปูนมาครับเอาเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งครับผม ครับไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะ แปดหก ห้าสามครับผม แปดหกห้าสาม แปดหกห้าสามกับ ไปเขาก็เลข เครื่องเจาะบาดาลอยู่เด้อครับพี่น้องแปดสามตะวังอยู่คนละฝั่งกันเนาะพี่น้องเนาะ เครื่องอ่ะรถคันนี้เป็นแปดหก ห้าสามครับพี่น้องครับผม แปดหกห้าสาม ตัวหน้าจะเป็นสองด้วยครับผมมันสิหลายตัวนะพี่น้องเนาะเอาสี่ตัวไทยเพราะว่าครับผม จับเกี่ยวกันเบิ้งครับพี่น้องครับผม ที่เห็นเห็นคือไปชนกับเหล็ก อ่า รถจอบาดาลแล้วครับผมแปดสาม ครับตะวางอยู่คนละฝั่งกัน รถผสมปูนพันแปดหกห้าสามครับ เอาเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเพื่อเป็นโชคเป็นลาภครับผมงวดวันที่สิบหกเมษายนครับผมนี่คือเหตุการณ์ที่สองเนาะพี่น้องเนาะครับ ต่อไปก็จะเป็นเหตุการณ์ที่สามครับผม ไปรับชมรับฟังนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะว่าเหตุการณ์ที่สามนี่เป็นอีหยังครับผม เนาะครับผม ไปเบิ่งอของดีกันเนาะพี่น้องเนาะเป็นโชคเป็นลาภครับผม เพิ่นว่าแล่นครับผม
โชคมาโชคมา
เขาพอดีออกว่าได้นี่ก็เฮ็ดหัวแล้ว
มันกัดคนบ่พอ
เพิ่นว่าแล่นครับผม เขาเฮียน เป็นโชคเป็นลาภเด้อ แล่นมาพอ เออเรามาจังไดล่ะฮะ
มีอยู่นี่น้ำมันนี่ใส่ใส่ล่ะ
นี่นี่อยู่ข้างกกฮวงนี่
แม่นน่ะล่ามาอยู่
อืม บ่แม่นตัวเงินตัวทองเด้อครับผม
สีมันไป
แล่นครับพี่น้องเนาะ สิกัดได้พอ
เดี๋ยวนะ
เห็นนี่ดิ
แต่ว่าเพิ่นทันได้หนีเด้
บนนี้นี่อยู่นี่ แล่นติ
เนี่ย
แล่นครับผม เดี๋ยวพอเพิ่นจับอยู่ โอ้แล่นของเฮียนน้ำเชียครับผม พ่อให้ดูนะ นี่ครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวถาน้ำเชี่ยมากันพอ โอ้เหี่ยวอีก ตกใจ บ่เฮ็ดดอกบ่เฮ็ดดอกให้มาให้ได้โชคได้ลาภเด้อ
อีหยังพอ
แล่น
เลี่ยนมันเข้ามาในเฮียนแม่ค่ะท่านผู้ชม
ครับโอ้โชคลาภโชคโชค
ป๊า ดโศกหมานเด้อถือรางวัลที่หนึ่งเด้อ เลี่ยนเข้าในเฮียน
ไปไง
ป๊าดพอว่าผิดด้วย
น้ำเชี่ยเห็นบ่
เออ
ตอนแรกโยนเพิ่นเนาะกำแพง
อยู่อยู่กำแพงเพิ่นสิขึ้นกำแพง
เพิ่นเข้าแล้วเพิ่นจะหาทางออก
ป๊าดจับเบิ่งจักหน่อยกัน ป๊าด
ครับผมว้าดคือหางคือกระป๋อมแท้
ป๊าดหางคือยาวเถอะว่า
บ่แม่นตัวเงินตัวทองครับผม
เอาเอาไป
อีสานเอิ้นแล่น
เอาไปปล่อย
ครับ
บ่บ่เป็นตัวเงินตัวทองค่ะเป็นแล่นแล่นแมันบ่หัว
นี่มันตัวเงินตัวทอง
บ่บ่บ่ตัวเงินตัวทองสีเหลือง
แล่นหาง โอ้แล่นละหางกันพวก
แล่นแล่น
แล่นแล่นแล่น
มีแต่แล่นที่แถวนี้
ครับ
มีแต่แล่นโอ
หมองนี้เป็น้ป่าหม่องเพิ่นอยู่ครับผม
โศกหมานเด้อเบิ่งกันน่ะเบิ่งอยู่ท้องกันน่ะ
แม่นอยู่ บ้านเลขที่สามสองศูนย์
ว้า สามสองศูนย์
ทับห้า
อุ้ยอันนี้อีหยังนี่
ว่าหันเพิ่น
มันขี่
เหี่ยวกับขี้ออกเพิ่นตกใจ
โอ้เพิ่นเหี่ยวแตกเลยว่าหั่นน่ะ
เอาโศกโศกเด้อ
โศกโศกหมานเด้
เอาไปปล่อยออกทางคุณ
อ เดี๋ยวไปปล่อย เอาไปปล่อยหม้องใดพุ่นกวมไปทางพุ่น ซุมนั้นสิเห็น
มาสิเห็นบ่
เป็นการจังสิเป็นจังได
ผลดีว่าไปไปหางดำตีให้เขา
ปลาหางดำ
ผลตัวดีบ่มันกัน
คันหางการฝนดีบ่
อืม
โอ้หางการนี่แหล้ว
มันหางดำ ไปหางดำผลดีหลาก
โชค
อุ้ย
หลาย
เด้อโชคเด้อ
ปลายหางมันดำอยู่ดิ
อ่าเฉียวพวกกำข้อมันหรอก
ปา ด
มองหันใจมัน
ถ่ายภาพนิ่งกันเอามา
นี่แหละครับผม แลน
เถาเนาะ
แม่นเห็นแปดกับสาม
นี่แปดสาม
อ้าอ้วน อ๋อ
เอาแล้วแต่ตาพี่น้องเด้อครับผม
สามแปดสามบ่ สามแปดสามถือ แปดสาม
โศกโศกโศก
เบิ่งเขียนเขียนก็อีแฟรี่แต่ว่า
เพิ่นสิตกใจบ่นี่ <laughs> เพิ่นสบายใจแล้ว
เขียนก็อีแฟรี่แต่ว่า
บ่เฮ็ดดอก
กัดเก็บเท่าที่ละเล่า
อ๋อครับผม
แล้วมันกินยังไม่ได้กินเนื้อกัน
มันมีแขววะนี่มันคือว่ามีแขว
อืม แบบลิ้น
แปดสาม
หางมันเนี่ย
ปลาตัวเหย้าอยู่ตัวนี้เนาะ
ยาว
เอ้าบัดนี้อัน
นี่เด้ทำเสีย
นี่แม่คืออันบ่มีผลได้บ่
ผลดีปะ
นี่เด้ ลากลาย
ปลายละปลายหางก็มีผล
เหี่ยวอีกแล้ว
น้ำลาบมา
พอมันสิกวนทาง
บ้านไล่หลังมันที่นั่น
ไม่ได้สิตัวเตะจับไหม
จับแม่จับแม่
จับ
ขึ้นเด้อขึ้นเด้อ
ก็จับดิ
สร้างไปดมมันก็สิจับ
โอ้สิเสียดหมาดินี่ เอาเด้อขึ้นเด้อสร้างสร้างลบลบลบ
ปล่อยสิกบแมว
ดมมันไปสร้างดมมันถ้ามันดมมันก็สิจับกินไก่
จับ
ว่างค่ะเจ้าว่างเลย
หางมันยาวอีหลีวะ อ่ามันจับแด่
โอ้
ป้อนหางยาวอีหลีวะ
ไป ขึ้นเลยขึ้นเลย
แม่สร้างดมหน่อยเห็นไหมดมไม่สร้าง
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ไปเห็นแล้วโชคลาภ
อัน เอามันขึ้นเร็วเร็วดิ
ไปละขึ้นละขึ้นละ
ไปแล้ว
คันคันว่าขึ้นกับว่าตี
ขึ้นละขึ้นละ
แปดสามแปดสาม โอ้บักนี่มึง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว